ขวัญอุษามณีโด่งดังไกล9ประเทศ ขึ้นแทนมหาเศรษฐีโด่งดังไกล9ประเทศ ล่าสุดขวัญอุษามณีทำงานหนักหลังได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา ขวัญอุษามณีนางเอกซุปตาร์ที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน 27 ปี โดยเธอได้ผันตัวมาเป็นเจ้าของกิจการแบรนด์ดัง ต้องบอกเลยค่ะว่า การมีกิจการเป็นของตัวเองคือหนึ่งในความฝันของเธอ และนอกจากการเป็นนักแสดงกับตำรวจแล้ว เธอยังมีความชอบตั้งแต่เด็กและอยากตามรอยคุณพ่อ โดยก่อนหน้านั้นขวัญได้ลุยกิจกรรม cosmetic มาแล้วราวๆ3 ปี นั่นคือลิปสติกและเครื่องสำอางแบรนด์อูซี่คอสเมติก ซึ่งเธอก็สามารถทำออกมาได้ดีและประสบความสำเร็จมาก ล่าสุด CEO คนสวยพาแบรนด์อูซี่ไป go ไกลอินเตอร์แล้ว รวมถึงได้ลุยตลาดเอเชียอย่างจีน ญี่ปุ่น ฮ่องกง และลุยตลาดยุโรปอีกหลายแห่งอาทิเช่น เดนมาร์ก นิวซีแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ และอีกอื่นๆอีกมากมาย โดยในจีนขวัญได้ติดต่อนายกสมาคมปักกิ่งเป็นตัวแทนนำจำหน่ายจากแบรนด์ของเธอไปกระจายอีกด้วย นอกจากนี้แล้วขวัญได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความถึงตำแหน่งที่ได้รับว่า ตามที่สภาทนายความในพระราชรูปถัมภ์โดยว่าที่ร้อยตรีดร.ถวัลย์ รุยาภรณ์นายกสภาทนายความ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้นางสาวอุษามณีภูลเกิด เป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านสื่อสารส่วนมวลชน และประชาสัมพันธ์ของสภาทนายความ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกชื่อดังเป็นจำนวนมาก ขวัญรู้ตัวไหมว่าขวัญเปลี่ยนเยอะไปมาก ขวัญได้ประสบการณ์มาจากผู้ใหญ่หลายๆท่าน ในความที่เราเป็นเด็กชอบอยู่กับผู้ใหญ่ เราก็ได้เรียนรู้ถึงการปกครองคนชีวิตคน การมองโลกบางทีเราทำงานเหนื่อย เห็นบางท่านเหนื่อยกว่าเราอีก ปัญหาแบบโลกจะแตกทำไมเขาทำงานได้ เราก็พยายามเรียนรู้ความคิดคือสิ่งที่มันมีค่ามีประโยชน์ที่สุดในการใช้ชีวิต ตอนที่ไปบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องมาทำงานกับขวัญแล้วนะ ขวัญจะดูแลทุกอย่าง ไม่หนูไม่พูดแบบนั้น พูดแบบนั้นแม่จะช็อก หนูบอกว่าตอนนี้แม่เหนื่อยแล้วใช้คำพูดที่พ่อพูดกับคุณย่ามาพูดกับคุณแม่เอา พ่อบอกว่าผมโตแล้วเดี๋ยวผมดูแลแม่เอง เราก็จะใช้คำพูดแบบนี้ว่าให้แม่อยู่เฉยๆแม่เหนื่อยมามากแล้ว เราซื้อบ้านแล้วปลูกแม่ปลูกต้นไม้นะ หนูกลับมาแม่ทำอาหารอร่อยๆให้นะ แต่อย่างหนึ่งที่ขวัญไม่อยากให้แม่ทำคือไม่อยากให้แม่ไปกอง คือถ้าเรามาแบบนี้คุณแม่สบายใจไง แต่ถ้าเราไปกองมันลำบาก